สวัสดีค่ะ วันนี้ NX on Tour พามาที่ GBO Shop ร้านกาชาปองที่ถูกลิขสิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1 วันนี้จะหมุนได้ตัวอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอเค นี่เราสนใจตู้นี้ คือแบบใหม่มากๆเลยอ่ะ คือ starter 3 ตัวเห็นเปล่า
อยากได้ตัวไหนครับอยากได้ตัวไหน
มีพี่กาด้วย อยากได้ เนียวฮะ เรามาดูกันว่าจะได้ไหม แล้ว มาแล้ว ว้าย ได้ด้วย นี่ ชินจัง อ้าย อันนี้ เอานิมเฟีย นี่เรากลับมาโซนคิด ไปแล้ว <laughs> โอ้ยได้อีวุยอ่ะ อีวุยตัวนี้ นี่เนี่ย ไหนเปิดดิ เปิดไม่ออกอ่ะ มาแล้ว ท่าดา นี่ค่ะ กันดั้มภาคล่าสุด เรากดไปฝากพี่ดีกว่า มาจ้า ไปเลย มายัง มาแล้ว อะไรอะ ตัวไหนอะ ตัวนี้
ตัวไหนลูก
ตัวนี้ค่ะ ไปจ้า มาแล้ว ไปหนึ่ง มาแล้วสีฟ้าว่ะ ปิกะแน่เลย ปิกะแน่เลย นี่มาแล้วอุ้ยก็ใหญ่อยู่นะ เอ้ยไม่เล็กนะ อ๋อไม่ใช่อันนี้ อันจิ๋วหนึ่งอันนี้ โธ่นึกว่าอันใหญ่ มาเราจะมาแจกคนดูกันนี่ เอาอันเนี้ยไปแจก ไปจ้า มาแล้ว อายอะไรนะ ใครอ่ะ โอ้ย ได้แก๊งเด็กน้อย นี่อันนี้ น่ารัก ผู้โชคดีจะเป็นใครกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เราไปกดให้พี่แอมกันดีกว่า บอยเลยค่ะ มาแล้ว นี่กดสลาม ไปจ้า จะได้ตัวอะไรนะ ไปแล้วจ้า โอเค อุ้ยได้มังกรจริงๆด้วย นี่ ไม่รู้ว่าพี่แอมอยากได้ตัวนี้หรือเปล่า นี่ มาแล้ว
อยากได้ตัวมีปีก ตัวมีปีกตัวมีปีก ตัวมีปีก
ท่าละมังกรอะ
ตัวอะไร ใช่ปะเฮ้ย เฮ้ยใช่ตัวนี้แหละ
เหรอ
เฮ้ยใช่